สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ECONS Friday คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เราต้องยื่นภาษีซื้อข้ามงวด แต่เราต้องทำการจ่ายในเดือนนี้ เราจะต้องทำยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ หน้านี้นะคะใน ECONS จะมีเมนู C C ระบบบัญชีเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ F บันทึกแก้ไขเลขที่ใบกำกับภาษีค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าเราสามารถบันทึกหรือแก้ไขเพิ่มเติมเลขที่ใบกำกับภาษีได้นะคะ เมื่อเกิดข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับวันที่ใบกำกับภาษีและเลขที่ใบกำกับภาษีตอนบันทึกตั้งหนี้ และตอนบันทึกจ่ายเงินนะคะ แล้วทำการผ่านรายงานไปแล้วด้วย ดังนั้นนะคะ เมื่อเกิดการที่เราจะยื่นภาษีข้ามงวด เราก็สามารถมาแก้ไขเพิ่มเติมได้ที่หน้านี้ค่ะ เพื่อให้มันแสดงรายงานภาษีซื้อได้ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่วันที่ใบแจ้งหนี้ค่ะ ว่าใบแจ้งหนี้ของเรานั้นอยู่ในเรนจ์ของวันอะไรนะคะ เลือกรหัสเจ้าหนี้ค่ะ เลือกเลขที่เอกสารค่ะ เลือกเลขที่ใบกำกับภาษีนะคะ แล้วกดแสดงข้อมูลค่ะ ถ้าเราจะยื่นนะคะ สมมติว่านี่เดือนเราอยู่ในเดือนแปดถูกไหมคะ ทีนี้เราจะอยากยื่นในเดือนเก้า เราก็สามารถแก้ไขวันที่ใบกำกับภาษีตรงนี้เป็นเดือนเก้าได้ค่ะ จากนั้นก็กดปิดค่ะ เมื่อพิมพ์รายงานภาษีซื้อนะคะ เลขที่นี้นะคะ แล้วก็ใบกำกับภาษีนี้จะลงเป็นของงวดเดือนเก้าค่ะ กดเซฟเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ กับขั้นตอนการแก้ไขภาษีข้ามงวด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่หน้าเดียว สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ